สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ ยายนวลก็ยืนตากฝนอยู่ทั้งคืนนะคะ วันนี้นะคะ แม่ยายนวลจันทร์ ไอ้สับปะรดจอดไหนจ้า นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ เข้ามาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ แม่ยายนวลจันทร์นะคะ นี่ได้ที่ดินใหม่แล้วนะคะ แม่ยายจะสะสมคะแนนสร้างบ้านให้ยายนวลอยู่นะคะ นี่นะคะ แม่ยายนวลจันทร์ของเรานะคะ ผิวพรรณเป็นเผือกเลยนะคะ เพราะยายเล่นดินนะคะ ดินใหม่นะคะ ยายเล่นดินนะคะ นี่นะคะ ยายเล่นดิน นี่นะคะ แม่ยายนวลจันทร์ แม่ยายได้ทานสับปะรดนะคะ วันนี้สับปะรดที่พวกเราไลฟ์กันอยู่ที่วังทะลุนะคะ นี่ ก็ยายก็ได้ทานสับปะรดแล้ววันนี้ นี่นะคะ ย่าก็จะสะสมผสมผสานกับสับปะรดให้ยายแกทานนะคะ นี่นะคะ จะสะสมคะแนนสร้างบ้านให้ยายแกอยู่นะคะ มียายแกอยู่โล่งๆ นะคะ ยายไม่มีบ้านอยู่นะคะ ยายก็จะนอนเปียกๆ แบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ ให้อีกพ่อควาญ ให้อีก กว่าจะมา ให้อีก ให้อีกนะครับ ให้อีกพ่อควาญ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์เป็นช้างเผือกเลยนะคะ ตอนนี้ยายนวลเป็นช้างเผือกเลย ผสมกับดิน ดินใหม่ผสมกับฝนตกพรึมพรำมาแล้วนะคะ เอามาให้เยอะๆ เลยพ่อควาญ กว่าจะมานะครับ พ่อควาญ กว่าจะมา นี่นะคะ กว่าจะมาอีกต้องให้ยายนวลทานพูนๆ เลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ ยายนวลสะบัดกินซะอร็ดอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงยายแกนอนนะคะ มาดูได้นะคะ ตรงยายแกนอนนะคะ บางทีแกก็จะยืนหลับทั้งคืนเลยนะคะ ยายแกไม่มีบ้านนะคะ นี่นะคะ ตรงแกนอนแกจะเป็นหลุมนะคะ นี่นะคะ จะเป็นหลุม จะเป็นหลุมเลย จะเป็นหลุมเลยนะคะ นี่นะคะ หญ้าของเราก็เริ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆ พ่อควานก็ตัดตามนะคะ เพราะหญ้ามันน้อยมากนะคะ หญ้าไม่ค่อยจะมีนะคะ นี่นะคะ พ่อควานเอะ นะครับ นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้ ยายนวลสะบัดกินใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวพ่อควานจะทำความสะอาดมูลช้างนะคะ เพราะว่าจะเฉอะแฉะไม่ได้นะคะ นี่นะคะ จะต้องทำความสะอาดให้ยายนวลต้องสะอาดตลอดนะคะ มูลช้างนี้ก็ทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ อากวาดเลยพ่อควาน มูลช้างนี่ทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ ทำเป็นปุ๋ย ปุ๋ยใส่หญ้าได้อย่างดีเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ นี่นะคะ ถ้าไม่ทำความสะอาดมันก็จะติดดินอยู่นี่แหละค่ะ ก็จะต้องทำความสะอาดเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้ฝนจะลงเม็ดแล้ว มืดครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ ท่านผู้ชม มืดครึ้มมาอีกแล้ว ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาชมช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ทั้งพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ที่ช่วยอาหารยายนวลนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นี่นะคะ เอาให้เรียบเลยพ่อควาน ทางนู้นเอาคลุใส่ก็ได้ ทางนู้นเอาคลุใส่ นี่นะคะ พ่อควานจะทำความสะอาดนะคะ เอา เรามาส่องดูยายนวลกันทานสับปะรดนะคะ วันนี้ยายนวลลาภปากนะคะ ได้สับปะรด ตรงนี้นะคะ ที่แม่ควานจะสร้างบ้านให้ยายนวลนะคะ แต่แม่ควานก็ยังไม่มีคะแนนสะสมมากเลยนะคะ แม่ควานก็จะค่อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ยายนวลมีร่มอยู่กับเขานะคะ นี่นะคะ ตรงขาด้วยพ่อควาน ตรงขาช้างด้วยนะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะสกปรกไม่ได้นะคะ พ่อควาน นี่นะคะ พ่อควานก็จะเอาไปทิ้งในหญ้าค่ะ เพื่อจะเป็นมูล เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ ยายนวลเป็นช้างเผือกเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะฝนตกติดต่อกันนะคะ นี่นะคะ ยายนวลยืนทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ ยายนวลไม่ขนตายาวนะคะ ยายนวลอายุ 54 ปีนะคะ ตกงานมาจากอยุธยานะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ นี่นะคะแม่ยายนวลของเรานะคะ ยืนทาน สับปะรดอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ แม่ยายนวลนะคะ ยืนทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยเลย วันนี้ได้สับปะรด ได้ลาบปากแล้วยายนวล กินหญ้ามา2 3 4 วันแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งได้สับปะรดนะคะ หญ้าก็ล่อยหลอนะคะ นี่นะคะ ยายนวลเห็นพ่อควานกวาดข้างหลังเขาเลี้ยเขาหันหลังควับเลยตกใจว่าอะไรเนาะมาอยู่ข้างตรงขาเขา <laughs> นี่นะคะ ยายนวลช่วงฝนเนี่ยแกจะไม่ค่อยทานน้ำนะคะ เพราะอากาศเย็นๆนะคะ นี่นะคะ ตรงที่บริเวณจะสร้างบ้านให้ยายอยู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตาม ช่องยายนวลจันทร์นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แฉะมากนะคะ เจอดินใหม่เจอกับฝนนะคะ แฉะมากนะคะ ยายนวลเล่นจนตัวเหลืองเลยนะคะ เหมือนกับอาบโคลนมาเลยนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ